นิทานนางสาวอินดี้ ตอน แก้นิสัยติดมือถือ น้องอลิน ไปกินข้าวกันเถอะ น้องอลิน ไปกินข้าวเร็ว ไม่หิวหรือไงจ๊ะ วันเนี้ยของกินเยอะเลยนะ มีเค้กด้วยแหละ อืม ทำไมน้องอลินดื้อจังอะ เอาแต่เล่นโทรศัพท์ ไม่พูดไม่จา เรียกสองรอบแล้วนะเนี่ย ต้องจัดการซะแล้ว อินดี้เดินไปหยิบโทรศัพท์ออกจากมือของน้อง ทันใดนั้นเอง น้องอลินก็กรีดร้องด้วยความเกรี้ยวกราด น้องอลินทั้งโวยวายและลงไปนอนดิ้นอยู่ที่พื้น สร้างความตกใจให้อินดี้เป็นอย่างมาก เสียงร้องของน้องอลินทำให้ทั้งบ้านตกใจรีบวิ่งมาดู อิน เสร็จหรือยังลูก แม่ต้องไปช่วยคุณน้าเตรียมอาหารฉลองนะ เสร็จแล้วค่ะแม่ หนูมีของขวัญจะให้คุณน้าด้วยแหละ ดีจ้ะ ไปกันเถอะ ไง อินดี้ โตเป็นสาวแล้วนะเรา ของขวัญสุดพิเศษค่ะ ขอบใจมากลูก เดี๋ยวหนูไปนั่งเล่นรออาหารก่อนนะจ๊ะ น้องอรินก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องรับแขกนะจ๊ะ ค่ะ อินดี้กับน้องอรินนั่งเล่นโทรศัพท์ที่ห้องนั่งเล่น ต่างคนต่างเล่นมือถือของตัวเอง โดยไม่มีบทสนทนาใดๆ จนแม่เรียกกินข้าว อินลูก อินดี้ ค่ะแม่ พาน้องอลินมาทานข้าวได้แล้วจ้ะ วันนี้คุณน้าโชว์ฝีมือเองเลยนะ มีแต่ของที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย น้องอลิน ไปกินข้าวกันเถอะ น้องอลิน ไปกินข้าวเร็ว ไม่หิวหรือไงจ๊ะ วันเนี้ยของกินเยอะเลยนะ มีเค้กด้วยแหละ อืม ทำไมน้องอลินดื้อจังอะ เอาแต่เล่นโทรศัพท์ ไม่พูดไม่จา เรียกสองรอบแล้วนะเนี่ย ต้องจัดการซะแล้ว อินดี้เดินไปหยิบโทรศัพท์ออกจากมือของน้อง ทันใดนั้นเอง น้องอลินก็กรีดร้องด้วยความเกรี้ยวกราด ออกไปอย่ามายุ่งนะ บ้ามาแย่งโทรศัพท์ฉันทำไมอ่ะ ออกไปออกไป น้องอลินทั้งโวยวายและลงไปนอนดิ้นอยู่ที่พื้น สร้างความตกใจให้อินดี้เป็นอย่างมาก เสียงร้องของน้องอลินทำให้ทั้งบ้านตกใจรีบวิ่งมาดู อินดี้ เกิดอะไรขึ้น น้องอลินเป็นอะไรจ๊ะ คุณน้าคะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่เอามือถือออกจากมือน้อง จะพาน้องไปกินข้าวนะคะ แต่แต่น้องก็ร้องตกใจมากเลย ไหนไหนโทรศัพท์อยู่ไหน คุณน้ารีบหาโทรศัพท์ไปใส่ในมือของน้องอรินเหมือนเดิมทำให้น้องอรินหยุดโวยวายและหยุดร้องไห้ คุณน้า ทำไมน้องอรินถึงมีอารมณ์โมโหรุนแรงจังเลยอะคะ เฮ้อ น้ามัวแต่ทำงานปล่อยให้น้องอยู่กับพี่เลี้ยงเยอะเกินไป อีกอย่างพี่เลี้ยงคนก่อนชอบให้น้องเล่นมือถือนานๆเพราะเขาจะได้ไม่เหนื่อยดูน้องไง เลยทำให้ติดมือถือมากเล่นแบบไม่ยอมวางเลยถ้าใครเข้าไปขัดก็จะมีอาการแบบนี้แหละ หนักใจจริงๆไม่รู้จะทำยังไงดี ทำไม ไม่ลองหากิจกรรมอื่นๆดูล่ะฉันลองมาหมดแล้วเธอเหนื่อยใจจริงๆ อินดี้รู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและนึกถึงสมัยก่อนที่ตัวเองก็เคยติดมือถือมากๆเหมือนกันจึงเข้าใจความรู้สึกทั้งของคุณน้าและน้องอลินดังนั้นเธอจึงได้พยายามหาข้อมูลทั้งทางอินเทอร์เน็ตทั้งสอบถามเพื่อนๆและก็ประสบการณ์ตรงของเธอแล้วก็หวังว่าจะสามารถช่วยเหลือน้องอลินได้ และในที่สุดเธอก็ได้ของเล่นเสริมพัฒนาการมาชุดหนึ่งจากความพยายามในการหาข้อมูลที่จะช่วยน้องอลินวันนี้นะคะเราได้นำความน่ารักของแบรนด์ทาดามาฝากตอนนี้แบรนด์ทาดาได้ทำเป็นหนังสือสีมิติขึ้นมาหรือจะเรียกอีกอย่างว่าตัวต่อหนังสือนิทานมีทั้งหมดห้าชุดด้วยกันซึ่งทั้งหมดนี้ถ้านำมารวมกันก็จะได้เป็นทาดาแลนด์และในแต่ละชุดก็ยังสามารถนำมาประกอบเป็นเมืองได้อีกด้วยนอกจากจะได้รับความสนุกแล้วยังสอดแทรกการสอนภาษาและเสริมสร้างจินตนาการของเด็กๆได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังมีความปลอดภัยสำหรับเด็กๆอีกด้วยจ้า คุณน้าคะ หนูมีของเล่นชุดใหญ่มาให้น้องค่ะว่ากันว่ามันช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆและยังทำให้มีสมาธิด้วยนะคะบางทีอาจจะช่วยให้น้องลดการติดมือถือลง โอ้ยดีจังเลยอินลูกของเล่นดูน่าสนใจจริงๆนะตอนนี้น้องติดมือถือมากเราต้องค่อยๆเริ่มค่ะต้องหากิจกรรมที่ดูน่าสนุกสนุกเรียกความสนใจเช่นไปเที่ยวข้างนอกบ้างไปออกกำลังกายบ้างหรือหาของเล่นมาเล่นกับน้องทำให้มันดูเป็นการเล่นเกม หืม เกมหรือ ใช่แล้วค่ะเล่นของเล่นไปกับน้องถ้าน้องทำสำเร็จเราก็มีรางวัลตอบแทนอาจจะเป็นขนมหรืออะไรก็ได้ที่น้องชอบเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะอินดี้ ค่ะ แต่เราจะไม่หักดิบโดยการไม่ให้เล่นโทรศัพท์เลยนะคะ แต่จะให้เล่นน้อยลง ค่อยๆลดค่ะ อาจจะให้เล่นเกมของเล่นเสร็จก่อน แล้วค่อยเล่นโทรศัพท์ อ้อ เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันหยุดหนูจะมาเล่นกับน้อง ถ้ามีคนเล่นด้วย น้องจะได้ไม่เบื่อ และจะเล่นของเล่นได้นานขึ้นค่ะ ดีจ้ะน้าขอบใจมากๆเลยนะลูก หลังจากวันนั้น อินดี้ก็ได้หมั่นไปเล่นกับน้องอริน ทั้งคู่เริ่มเข้ากันได้ดี และสนุกไปกับกิจกรรมต่างๆที่ทำร่วมกัน โดยเฉพาะการเล่นตัวต่อหนังสือนิทาน อินดี้น้าขอบใจมากนะลูก ตอนเนี้ยอรินเริ่มเล่นโทรศัพท์น้อยลงแล้ว ไม่ขี้หงุดหงิดโมโหง่าย และยังอารมณ์ดีตลอดด้วย คุณครูที่โรงเรียนยังชมเลยนะ ว่าน้องมีสมาธิมากขึ้น แถมเทอมนี้นะ ผลการเรียนค่อนข้างดีเลย ดีจังเลยค่ะ เป็นข่าวดีมากๆ ใช่จ้ะ น้องยังบอกอีกด้วยนะว่า ชอบของเล่นที่พี่อินเอามาให้ ครั้งหน้าจะขออีกด้วยแหละ เห็นน้องเป็นแบบนี้น้าก็มีความสุขมากๆ ว้าวว้าวว้าว เรื่องจบแบบนี้ อินดี้ก็ happy สิคะ ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ